กราบสาธุค่ะท่านอาจารย์
ครับสาธุครับท่านจินตนาสิริโภไคย ผู้บรรลุสัญญาเวโรธสมาบัติแล้วเนาะเข้าสู่วิมุตติแล้ว เป็นไงบ้างครับอาการทางจิตปัจจุบัน
กราบสาธุค่ะ อาการทางจิตก็หลังจากบรรลุ มาก็เมื่อคืนก่อนไม่ได้นั่งอะค่ะแล้วก็มานั่งเมื่อคืน ได้ประมาณ40 นาทีค่ะเขาก็ สงบอะค่ะสงบระงับ มีตั้งมั่นในภายในอะค่ะ ก็เข้าสู่ผู้คงที่ <laughs> เหมือนแบบว่าถ้า ก่อนยังไม่ได้บรรลุค่ะคือถ้า ไม่ได้เว้นไปวันหนึ่งไม่ได้นั่งอะจะฟุ้งซ่านมากๆค่ะ
สาธุแล้วตอนนี้เป็นไงครับ
ตอนนี้ก็ มีความตั้งมั่นนะคะอยู่ในสมาธิแล้วก็เป็นรู้ลมเข้ารู้ลมออกอะค่ะ
แสดงให้รู้ว่าสิ่งที่ท่านบรรลุมาถูกต้องหรือผิดล่ะ
ถูกต้อง
ก็เป็นผู้คงที่
ชัดเจนนะคะ
ตามพระสูตรที่ผมตรัส เพราะนั้นก็จะสามารถพิสูจน์ได้เลยว่าเอ้าถ้าผู้คงที่แล้ว ฌานจะหายได้ไงอ่ะสมาธิจะเสื่อมได้ไง ใช่ไหมเพราะนั้นเขาต้องอยู่ในสภาวะได้ตลอดเวลา ถึงจะพระองค์ถึงจะตรัสว่าเป็นผู้คงที่ ดังนั้นในสภาวะนี้ก็สังเกตไม่ว่าเขาจะปะทะอะไรผัสสะอะไรแรงๆราคะโทสะโมหะเขาจะดับโดยอัตโนมัติท่านเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าล่ะครับ
เป็นอย่างนั้นเลยค่ะไม่คือเขา ไม่เห็นเกิด อะค่ะ
ไม่เห็นเกิดเลยไม่มีความรู้สึกขึ้นมาเลยใช่ไหม
ไม่มี ค่ะ ค่ะ ไม่มีความรู้สึกค่ะไม่หวั่นไหว
เครียดแค้นพยาบาทโมโหฉุนเฉียว ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีเลยค่ะท่านอาจารย์
ถ้าเป็นเมื่อก่อนถ้ามีใครมาทำให้ท่านเคืองขุ่นใจไม่ว่าจะเป็น บุคคลใกล้ชิดหรือเป็นลูกน้อง ท่านจะทำยังไง
ก็ ต้องดับผัสสะค่ะ
ต้องวีนด้วยใช่ไหม
แล้วก็ข่มค่ะแล้วก็คือก็ต้องมีแบบ มีแบบพูดออกไปบ้างอะไรเงี้ยค่ะคือไม่สงบแบบนี้ค่ะท่านอาจารย์
ก็คือ ต้องใส่เข้าไปเลยใช่ไหม นะอันนี้ก็เป็นผู้สงบ
ค่ะ
ตามที่ผมตรัส นะก็คือผู้คงที่ ก็คือเข้าสู่ระบบของจิตแท้จิตดั้งเดิม นะครับ
สาธุ
นะ
ค่ะ
เป็นเรื่องที่แปลกไหม
แปลกมากค่ะก็ ถ้าเป็นเมื่อก่อนจะ ถ้าไม่แบบ โดนนิวรณ์ห้าหลับก็จริงๆก็ไม่เคยหยุดอะค่ะเพราะว่าถ้าหยุดแล้วคือสมาธิจะ ฟุ้งซ่านมากๆค่ะ จะเอาไม่อยู่
เพราะนั้นพระองค์จึงตรัสไว้ในการดับอนุบุพนิโรธเก้าดับเก้าอย่าง ใช่ไหมนี่ท่านก็ดับครบแล้วไง พอดับภพปุ๊บ
ค่ะ
วิตกวิจารติดตึกจะเกิดได้ไงทั้งที่เป็นความอัศจรรย์ในจิตของพระองค์ ที่พระองค์รับสั่งให้พระนนท์จำไว้
ค่ะ
ว่าเป็นความอัศจรรย์นะมีสามอย่าง สัญญา เวทนาวิตก นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ ในเรื่องของสัญญาก็จะดับไปด้วย นะแต่ว่าเดี๋ยวถ้าท่านเข้าสู่ระบบปุ๊บก็สัญญาก็จะทำหน้าที่ นะแต่ จะนึกว่าเป็นตัณหาคอยกระซิบไม่ใช่เขาคือสัญญาเพราะว่าในระบบของขันธ์ห้ารูปนามสัญญายังทำหน้าที่แต่ที่ดับไปเนี่ยเป็นระบบของจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้าง เขาดับไปเพราะเขาเป็นผู้ที่ทำให้เกิดภพเกิดชาติเป็นผู้ที่นำพาไปเกิด นะครับเขาเป็นผู้นำพาไปเกิด เรื่องจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้าง นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนนี้ ส่วนเรื่องของเวทนาเมื่อนั่งสมาธิปุ๊บ จะไม่มีคำว่า ปวดทรมานอย่างแสนสาหัสเหมือนกับที่ท่านเคยเดินมา สุขเวทนาทุกเวทนาอทุกขมสุข
ค่ะหายไปเลยค่ะ
จะไม่มีจะมีแค่ชาๆเฉยๆแต่ว่าส่วนที่จะเกิดขึ้นแทนต่อไปจะเป็นเรื่องของความยินดีความพอใจ ความเพลินที่จะเข้ามาแทนเพราะว่าอะไรเพราะยังจะต้องเดินมรรคเข้าสู่ระบบสอุปาทิเสสนิพพานธาตุกับอนุปาทิเสสนิพพานธาตุ เพราะฉะนั้นวิตกวิจารก็จะไม่มีสภาวะนี้แต่สิ่งที่จะมาแทนวิตกวิจารเขาจะทำหน้าที่ใหม่เขาคือสัญญา จะเหมือนกันทางคอยกระซิบใช่ไหมแต่ในระดับเนี้ยจะถูกจับหมด ใช่ไหมอัศจรรย์ไหมท่าน
โอ้อัศจรรย์มากเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นผู้ที่รู้ทาง
สภาวะธรรม
ใช่ผู้ที่รู้ทางผู้ที่เข้าใจและเข้าถึงธรรมตามที่พระองค์ตรัสได้จริงๆเท่านั้น ถึงจะเข้าถึงธรรมระดับนี้ เพราะฉะนั้นสภาวะของท่านจะเปลี่ยนอัตโนมัติหมดเลยไม่มีใครมาทำให้ท่านเปลี่ยนถามว่าที่ท่านปฏิบัติมา3 ปี ท่านได้ไปที่วัดไหมไปปฏิบัติที่วัดหรือครูบาอาจารย์ไหนบ้างไหม
เดินมรรคอยู่บ้านอย่างเดียวเลยค่ะก็ทำงานไปด้วยเลี้ยงลูกไปด้วยอะค่ะ
เห็นไหมนี่ก็คือชีวิตปัจจุบัน ชีวิตปัจจุบันของแต่ละท่านปฏิบัติตามชีวิตปัจจุบันไม่ใช่ที่จะต้องไปตามป่าตามเขา ใช่ไหมตามสถานปฏิบัติธรรมแล้วก็ไปได้การเดินมรรคที่ผิด ใช่ไหมก็ต้องเสียเงิน เสียเวลานี่ท่านเสียเงินสักบาทไหมครับ
ไม่เสียเลยอะค่ะท่านอาจารย์
สาธุนะอันนี้ก็เป็นการเดินมรรคด้วยสภาวะที่ผู้นำจิต
สาธุค่ะ
ได้เกื้อกูลและก็เมตตาตามพระสูตรพระองค์ นะเมื่อบรรลุแล้วก็ต้องเกื้อกูลเมตตากับผู้ที่ มีอินทรีย์แก่กล้าธุลีในตาน้อย นะครับ ต่อไปท่านเข้ามาบรรลุในสภาวะที่พระองค์ตรัสว่าเป็นสัตบุรุษแล้วเนี่ยท่านก็จะเกิดสภาวะนี้เหมือนกันก็จะเกิดความรักความเมตตาแล้วก็เกื้อกูล ต่อ ผู้ที่กำลังตก สภาวะนี้อยู่ที่กำลังเดินมรรคอยู่นะครับ และมีความรู้สึกยังไงอีกไหมครับ
สาธุค่ะ ก็ ราคะโทสะโมหะเขาไม่เกิดอะค่ะอาจารย์แล้วก็การนั่งสมาธิก็เป็นผู้คงที่อะค่ะไม่กระเสือกกระสนแล้วค่ะ
แล้วก็เรื่องครอบครัวเป็นยังไงครับ
ครอบครัวก็ ดีขึ้นมากเลยค่ะ จากที่เราได้แล้วอะคนอื่นเขาก็ ดีไปด้วยอะ ผลส่งผลนะ
ส่งผลดี คนอื่นในที่นี้คือใครครับ
ก็ลูกก็แฟนนะคะก็
สาธุ
ค่ะ
เขาเห็นว่าท่านเปลี่ยนแปลงยังไงเอ่ย ถึงบอกว่าดี
ก็ เย็นขึ้นนะคะเป็นคน มีปัญญาในการพูดขึ้นนะคะ
สาธุแล้วเมื่อก่อนไม่มีหรอครับ
เมื่อก่อนก็ ยัง <laughs> สภาวะยังไม่ได้ ก็ยังมีแบบ ยังไม่เย็นนะคะท่านอาจารย์
ยังไม่เป็นผู้ที่มีความสงบ ยังเป็นผู้ที่ตามอายตนะ
ค่ะ
ตามในสภาวะที่พระองค์รับสั่งให้ดับกามสัญญาก็ตามกามสัญญาไป
ค่ะ ค่ะ
ตามอารมณ์จิตไป
ค่ะเหมือนดับไม่ทุบไม่หมดค่ะ
ดับไม่ทันดับไม่หมด จึงเกิดอารมณ์จิตขึ้นมาตอนนี้เป็นไงครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ต่างกันตรงกันข้ามอะค่ะก็คือเขาก็ มีความเบาแล้วก็ไม่มีความดับอัตโนมัติอยู่ข้างในแบบเราไม่หวั่นไหวไม่อะไรกับ สิ่งที่เข้ามาค่ะ
หลังจากท่านที่เคยได้ยินได้ฟังมานานแล้วดับอัตโนมัติตอนนี้ท่านเจอกับตัวท่านเองรู้สึกเป็นไง ตื่นเต้นไหม
ก็ ในตัวก็ปานีตขึ้นนะคะอาจารย์ ความเบา แล้วก็เป็นสภาวะใหม่ที่เรา ไม่เคยพบเจอค่ะอาจารย์ไม่
อันนี้พิสูจน์ได้ไหมว่าคำสอนของพระองค์เป็นจริง
อ๋อ เป็นจริงมากเลยค่ะตรงพระสูตรเป๊ะเลยค่ะ
สาธุ นะ
กราบสาธุเจ้าค่ะ
คำสอนพระองค์สอนไว้ตั้ง 2,600 ปี ก็สามารถเข้าถึงธรรมตามที่องค์ตรัสได้จริง นะไม่ใช่
ได้จริงค่ะ
ไปเข้าถึงธรรมตามแค่พยัญชนะ แต่การเดินมรรคการปฏิบัติไม่ได้ปฏิบัติเลยนะเพราะฉะนั้นการเดินมรรคของท่านก็ต้องเริ่มจากศึกษา
ค่ะ
ก็คือปริยัติ ใช่ไหมเรียนปริยัติศึกษาปริยัติเล็กๆน้อยๆพร้อมกันกับการเดินมรรคก็คือปฏิบัติ เมื่อปฏิบัติแล้วจึงมีผลปฏิเวทเป็นลำดับลำดับ ใช่ไหมก่อนที่ท่านจะมาถึงธรรมนี้ ท่านก็บรรลุพระโสดาบันบรรลุพระสกทาคามีบรรลุพระอนาคามีเป็นลำดับลำดับแล้วก็บรรลุสมาธิไล่ขึ้นมา ทั้งหมดกี่สมาธิแล้วครับที่ท่านปฏิบัติมา
20กว่าค่ะท่านอาจารย์ยังไม่
27นะ27สมาธิ
27
นะครับ ที่เดินมรรคมาทั้งหมดเพราะฉะนั้นแค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วไม่จำเป็นต้องไปทำอะไรมากไปกว่านี้แล้วเพราะตรงนี้ก็สามารถเข้าถึงธรรมตามพระองค์แล้วก็พระสูตรที่ใช้ก็เป็นพระสูตรของพระองค์ล้วนๆไม่ใช่พระสูตรที่ไม่ใช่ของพระองค์นั้นเราก็ไม่เอาของที่ไม่ใช่ของพระองค์ซึ่งมีอยู่เยอะ ปนอยู่เต็มไปหมดเราก็ไม่ใช้ ใช้เฉพาะพระสูตรพระองค์โดยตรง ที่ท่านเดินมากัน นะ ก็เป็นเรื่องดี
เข้าถึงของแท้ท่านอาจารย์
สาธุ
ค่ะ
เข้าถึงธรรมแท้เพราะนั้นต่างกันเลยใช่ไหม
เป็นลำ ต่างกันค่ะ พบเจอได้ด้วยตัวเองอะค่ะ
สาธุ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เลิศนะครับ มีอะไรจะกล่าวเพิ่มเติมไหมครับท่านจินตนาสิริโภไคยผู้บรรลุสัญญาเวโรจน์เข้าสู่วิมุตติเป็นพระสัตบุรุษนะ
ค่ะก็จะกล่าวขอบพระคุณท่านอาจารย์ที่ขนาบแล้วขนาบอีกอะค่ะที่เกื้อกูลตลอด3 ปีอะค่ะและ
สาธุ
ก็ทำให้สภาวะเปลี่ยนเป็นคนละคนนะคะท่านอาจารย์
เพราะนั้นเขาเปลี่ยนที่จิตเห็นไหม ที่วิญญาณนามรูป สติปัญญาวิญญาณและนามรูปดับหมด ความเป็นอริยะถึงเกิดขึ้นเพราะนั้นวิมุตติจึงเกิดเป็นลำดับลำดับไม่ใช่อยู่ดีไปเกิดที่สัญญาเวโรจน์เลยไม่ใช่ เพราะนั้นเขาต้องเริ่มตั้งแต่ปฐมฌาน ใช่ไหมเพราะนั้นผู้ใหม่เข้ามาเดินมรรค ที่จะเข้าเดินมรรคทั้งหมดจึงต้องเริ่มที่พระโสดาบันผู้สัทธานุสารีบุคคล และพระโสดาบันผู้ธรรมานุสารีบุคคลแล้วถึงจะมาเข้า ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌานแล้วถึงขึ้นมาเป็นลำดับไม่ใช่อยู่ดีก็จะนั่งสมาธิกันเลย นะโดยไม่ได้รู้อะไรเลย นะครับ
ค่ะไม่รู้ขั้นตอน
ให้ดูขั้นตอนสักเรื่องราว
ก็เข้าไม่ถึงอะค่ะท่านอาจารย์
ใช่สาธุ นะ ก็ถือเป็นเรื่องดีท่านก็จะเป็นกำลังอีกท่านหนึ่งนะกับพระองค์นะครับ ก็ มีอะไรจะกล่าวเพิ่มเติมอีกไหมครับ
ก็ไม่มีแล้วค่ะท่านอาจารย์
ถ้าไม่มีเราก็ขออนุญาตใช้เวลากับท่านแค่นี้นะเพราะเราก็กำลังทำงานอยู่เหมือนท่านนั่นแหละ นะนี่ก็คือธรรมชาติเป็นธรรมชาติเพราะนั้นการปฏิบัติธรรมต้องสงบระงับปณิเป็นธรรมชาติไม่กระเสือกกระสนไม่ทุรนทุราย
ค่ะ
เพราะนั้นการเดินมรรคก็เหมือนกัน
ค่ะ
ถ้าอย่างกระเสือกกระสนทุรนทุรายไม่สงบไม่ระงับไม่เป็นธรรมชาติอย่าหวังเลยว่าจะปฏิบัติได้ นะครับ มา
ค่ะ
เอาแล้วนะเราขออนุญาตใช้เวลากับท่านแค่นี้ก่อนนะครับ
กราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ที่เมตตาค่ะกราบอนุโมทนาสาธุค่ะ
สาธุครับสวัสดีครับ
กราบสวัสดีค่ะสาธุ